ご、ごきげんよう、ドクター。私、コードネームは Bibeak と申します。あの、ここって裁縫室はありますか？
สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming กับวิดีโอรีวิวตัวของ Bibeak นะครับ ตัวแจกที่เราคู่ควรนะ ที่ได้ฉายาเนี่ยก็ไม่ใช่อะไร ผมมองว่าตัวนี้นะครับ เป็นตัวแจกฟรีที่เก่งที่สุดเท่าตั้งแต่ที่เปิดเซิร์ฟมานะ คือไม่ได้จะบอกว่าตัวอื่นไม่เก่งนะครับ แต่ว่าส่วนมากตัวแจกฟรีเนี่ย มันค่อนข้างจะเฉพาะทางมากๆ เก่งในบางด่านจริงๆ แต่ว่าตัวของ Bibeak เนี่ยใช้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับ มีประโยชน์ในหลายสถานการณ์มากกว่า คือเก่งไม่แพ้ตัวกาชาเลย ตัวของ Bibeak นะครับจะเป็นการ์ดสาย nuker ก็คือเป็นการ์ดสายเดียวกับเฉินนะ ซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟเราเนี่ยก็มีแค่ สอง ตัวเฉินกับ Bibeak แต่เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีตัวของคัตเตอร์มาด้วยนะครับ ซึ่งค่าพลังโดยรวมของสายนี้ก็คือพลังชีวิตน้อยนะครับ แล้วก็พลังโจมตีค่อนข้างน้อย แต่ว่าพลังป้องกันอยู่ในระดับปานกลาง ค่าลงก็ประมาณ ยี่สิบ นิดๆ แล้วก็บล็อกได้ สอง ตัว ความเร็วโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม วิต่อครั้ง ซึ่งตัวของ Bibeak ถ้าเทียบกับในสายเนี่ย ค่าพลังถือว่าค่อนข้างโอเคนะ พลังโจมตีพื้นฐานนี้สูงกว่าเฉินด้วยนะครับ แต่ว่าเฉินก็จะมี talent ก็ทำให้โจมตีแรงกว่า แล้วก็ด้านพลังป้องกันน้อยกว่าเฉินค่อนข้างเยอะอยู่ แต่โดยรวมแล้วสำหรับตัว ห้า ดาวถือว่าไม่แย่เลย skill ฐานของ Bibeak ก็คือตอน อี ศูนย์ เมื่ออยู่ใน Trading Post จะเพิ่มอัตราการได้ออเดอร์ในส่วนของแท่งทองเนี่ยจำนวนเยอะๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็น สามสี่ อันนะครับ แล้วก็จะลดการใช้พลังงานของ Bibeak ลง ศูนย์จุดสองห้า หน่วยต่อชั่วโมง เมื่อขึ้น อี สอง จะเป็นการอัปเกรดจากอันแรกก็คือเพิ่มอัตราการได้ออเดอร์จำนวนเยอะๆเนี่ยจากเล็กน้อยเป็นปานกลางนะครับ นอกนั้นก็คือจะเหมือนกันหมดเลย ระยะโจมตีก็คือ หนึ่ง ช่องด้านหน้า trade ก็คือการโจมตีปกติจะทำ damage สองครั้ง ตรงนี้ก็คือสมมุติถ้าพลังโจมตีของเรา ห้าร้อย โจมตีศัตรูที่เกราะเป็นศูนย์นะครับ ก็คือจะทำ damage ห้าร้อยคูณสองเป็น หนึ่งพัน ถ้าศัตรูเกราะ สามร้อย ก็จะเหลือแค่ สองร้อยคูณสองเป็น สี่ร้อย นี่คือสาเหตุนะครับว่าทำไมสายนี้พลังโจมตีพื้นฐานถึงไม่สูงมาก เพราะถ้ามันสูงเนี่ยมันจะโกงนะครับ ก็ถ้าเจอศัตรูเกราะน้อยทำ damage ได้เยอะมาก แต่ถ้าศัตรูเกราะหนาเนี่ย damage ก็จะลดลงเยอะมากๆ ก็เป็นทั้งจุดแข็งจุดอ่อนของสายนี้นะครับ talent ของ Bibeak ก็คือเมื่อ Bibeak ฆ่าศัตรูได้ จะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มจนจบด่าน แต่ถ้าเกิดเราขายทิ้งแล้วลงใหม่เนี่ยก็ต้องเก็บ stack ใหม่นะครับ ซึ่งที่ระดับสูงสุดเนี่ยจะเพิ่มความเร็วโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทับซ้อนได้ หก ครั้ง เป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมลองคำนวณคร่าวๆนะ ก็คือความเร็วโจมตีจาก หนึ่งจุดสาม วิ จะเหลือที่ ศูนย์จุดเก้าหก วิต่อครั้งนะครับ ก็ตีว่าประมาณ หนึ่ง วิต่อครั้งนั่นเอง โดยรวมแล้ว talent ในนี้คือดีมากนะ เพราะว่าช่วยเพิ่ม damage ได้ แล้วเดี๋ยวจะไป combo กับ skill ด้วย สกิลแรกของ Bibeak จะเป็นฟื้นเมื่อโจมตีแล้วก็ทำงานอัตโนมัติ ซึ่งความสามารถเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะ ส่วนแรกก็คือทำให้การโจมตีปกติครั้งต่อไปเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้น ก็คือ damage กายภาพที่เป็นการโจมตี สอง ครั้งนะครับ จะแรงขึ้น ส่วนที่ สอง ก็คือจะทำ damage เวทใส่ศัตรูอีกตัวที่อยู่ในระยะ ซึ่ง damage เวทส่วนที่สองเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีศัตรูอีกตัวในระยะ ผมลอง test แล้วถ้ามีศัตรูแค่ตัวเดียวเนี่ย มันจะส่งผลแค่อันแรกก็คือ damage การโจมตีปกติของเราแรงขึ้นแค่นั้นนะครับสำหรับสกิลนี้ผมบอกเลยว่าไม่ดีเท่าสกิลสองนะครับ ไม่แนะนำให้อัพนะ สกิลสองของ Bibeak จะฟื้นเมื่อโจมตีแล้วก็ต้องกดใช้งาน ก็คือทำ damage เวทแล้วก็ stun ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะสกิลสูงสุดทั้งหมด หก ตัว แล้วก็สามารถสะสมชาร์จได้ สาม ครั้ง ซึ่งสกิลนี้เป็นสกิลหลัก แล้วก็แนะนำให้อัพขึ้น เอ็ม สาม ให้เร็วที่สุดเลย เพราะว่าระยะเวลา stun จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ เอส พี ที่ใช้เนี่ยจะลดลงทุกเลเวลนะครับ ซึ่งที่ เอ็ม สาม เอส พี ที่ใช้จะเหลือ เจ็ด ซึ่งถ้าเกิดเราได้ความเร็วโจมตีจาก talent เต็มแล้วเนี่ย ก็คือต้องใช้เวลาโจมตีทั้งหมด เจ็ด วิในการฟื้นนะครับ อันนี้คือไม่รวม combo กับตัวอื่นนะ แล้วก็สกิลนี้สามารถเอาไว้ใช้ stun โดรนได้นะครับ ถ้าเราเก็บสะสมชาร์จเอาไว้ พอฝูงโดรนมาก็ stun พร้อมทำ damage เนี่ย ถือว่าช่วยทีมได้มาก แล้วก็เวลาที่เราเจอศัตรูที่โจมตีช้าๆ อย่างเช่นตัวค้อนตัวขวานนะครับ เราก็รอจังหวะมันง้างแล้วกดใช้สกิลนี้เพื่อ cancel การโจมตีได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บชาร์จเอาไว้แล้วก็กะจังหวะใช้ดีๆเนี่ยสามารถหยุดศัตรูได้เกือบสิบวิเลยนะ โดยรวมแล้วผมมองว่าสกิลนี้เป็นหนึ่งสกิลที่ดีที่สุดของเกมสกิลหนึ่งเลยนะทำ damage ก็ได้แล้วก็ stun ได้นะครับ มีประโยชน์มากๆ สรุปโดยรวมนะครับ ผมมองว่า Bibeak เป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งนะ คืออาจจะใช้ยากนิดนึง เพราะว่าสกิลเนี่ยต้องโจมตีเพื่อชาร์จ แล้วก็เป็นตัวโจมตีระยะประชิด เพราะฉะนั้นในบางด่านเนี่ยอาจจะหาตำแหน่งวางยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดหาตำแหน่งวางดีๆได้เนี่ยคือใช้ได้ดีมาก แล้วก็ตัวเองเก่งอยู่แล้ว ถ้าเกิดมีตัวมา combo อย่างตัวลิคามนะครับ power bank เนี่ยก็จะเป็นตัวที่โกงมากๆ ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ คืออย่างเฉินเนี่ยเขาทำ damage ได้เยอะก็จริง Bibeak damage อาจจะไม่สูงมาก แต่ว่ามีความต่อเนื่องของสกิลมากกว่า แล้วก็ stun ได้ เพราะฉะนั้นต่อให้มีเฉินอยู่แล้ว ตัวของ Bibeak ก็ยังน่าปั้นนะครับ วิธีการใช้คล้ายกัน แต่ว่าประโยชน์ต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะ ก็เป็นอันจบการรีวิวตัวของ Bibeak นะครับสำหรับใครที่ลังเลอยู่เนี่ย ผมก็แนะนำไว้เลยว่าอย่างน้อยแลกเอาไว้ก่อนให้ครบ potential เต็มนะครับ แล้วจะปั้นทีหลังก็ได้ ยังไงก็มีประโยชน์แน่นอนสำหรับตัวนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ